สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่คุณจะสร้าง Infographic มีหลายสิ่งที่คุณควรพิจารณา เพื่อให้แน่ใจว่า Infographic ของคุณมีประสิทธิภาพในการถ่ายทอดข้อความ และดึงดูดผู้ชมของคุณ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของคุณ กำหนดสิ่งที่คุณต้องการบรรลุด้วย Infographic ของคุณ ว่าเป็นการให้ความรู้ ให้ข้อมูล ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมของคุณหรือไม่ การรู้จุดประสงค์ของคุณจะช่วยให้คุณสร้าง Infographic ที่มุ่งเน้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ระบุผู้ชมเป้าหมายของคุณ พิจารณาว่าผู้ชมของคุณคือใคร พวกเขาสนใจอะไร สิ่งนี้จะช่วยให้คุณปรับแต่ง Infographic ให้ตรงตามความต้องการและความชอบของพวกเขา สาม หัวข้อที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจสำหรับผู้ชมของคุณ หลีกเลี่ยงหัวข้อที่กว้างหรือแคบเกินไป สี่ รวบรวมข้อมูลและข้อมูลที่คุณจะใช้ใน Infographic ของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลของคุณถูกต้อง เกี่ยวข้อง และเป็นปัจจุบัน ห้า สร้าง สตอรี่บอร์ด เพื่อร่างแนวความคิดของคุณ และจัดระเบียบเนื้อหาของคุณตามลำดับตรรกะ วิธีนี้จะช่วยให้คุณเห็นว่าภาพ Infographic จะลื่นไหลอย่างไร และช่วยให้มั่นใจว่าข้อความของคุณจะชัดเจนและตรงตามเป้าหมาย หก สไตล์การออกแบบที่เหมาะกับหัวข้อและผู้ชมของคุณ การใช้สี รูปแบบตัวอักษร และองค์ประกอบภาพ เพื่อเพิ่มความสามารถในการอ่านและดึงดูดใจ ให้ Infographic ของคุณเป็นที่สนใจของผู้ชม เจ็ด ใช้การแสดงข้อมูลเป็นภาพให้มากกว่าตัวหนังสือ ใช้เทคนิคการแสดงข้อมูล เช่น แผนภูมิ แผ่นกราฟ และไดอะแกรม เพื่อทำให้ข้อมูลของคุณเข้าใจง่ายและน่าสนใจ แปด ทำให้ง่าย ถ้าคุณทำให้ Infographic ของคุณเรียบง่าย และสวยงาม หลีกเลี่ยงการทำงานให้การออกแบบของคุณดูรกรุงรังด้วยข้อมูลหรือองค์ประกอบภาพที่มากเกินไป เก้า หลังจากที่คุณทำเสร็จ คุณต้องตรวจสอบ Infographic ของคุณอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาด และข้อความที่ผิด สิบ แชร์ Infographic ของคุณบนโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ของคุณ หรือแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้อง เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายของคุณ เอาละครับ ในการที่คุณจะสร้าง Infographic ที่มีประสิทธิภาพ เราจำเป็นต้องกำหนดวัตถุประสงค์และระบุกลุ่มเป้าหมาย เลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้อง รวบรวมข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน และหลังจากนั้นเราก็ควรสร้างสตอรี่บอร์ดเพื่อให้เห็นภาพของ flow และรับรองความชัดเจนของข้อความ เลือกรูปแบบการออกแบบที่เหมาะสมไม่รกรุงรังจนเกินไป ดูง่าย และใช้เทคนิคการแสดงข้อมูล เพื่อเพิ่มความสามารถในการอ่านและการมีส่วนร่วมของผู้ชม ทำให้ Infographic ของคุณดูดีมีสไตล์ และข้อสำคัญครับ อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดต่างๆใน Infographic ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดคำผิด หรือภาพต่างๆ ที่อาจจะดูไม่ดีก็ได้ และข้อสำคัญครับ Infographic ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีช่องทางในการนำเสนอ คุณต้องคิดว่าคุณจะนำ Infographic นี้ไปแชร์บนแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้อง เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ขอให้ท่านโชคดีครับ